เอาละครับ วันนี้เราพากินร้าน อยากทำแต่ไม่อยากกิน by chef Big กันครับ ผมก็จอดรถแล้วก็เดินออกไปครับ เปิด map แล้วก็เดินตามซอกแซกซอกแซกก็ถึงแล้วครับ ไม่ไกลมาก อืม ถึงแล้วนี้เรามีชาวแก๊งมาด้วย ภายในร้านด้านล่างก็จะเป็นโรงพิมพ์นะครับ แล้วก็ จะขึ้นไปร้านอาหาร แล้วก็ต้องเดินขึ้นไปชั้นสองครับ เป็น chef's table นะครับ การใช้บ้านเป็น ห้องครัวทำอาหารนี่เอง ถึงแล้วเป็นไงครับ นี่ครับเชฟบิ๊กสวัสดีครับ โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับ อาหารที่เรามาทานก็จะเป็นสไตล์ฝรั่งเศสนะครับ
เราก็สลับกันพูดนะฮะอาหารเราจะเป็น classical French นะครับ แต่เราจะไม่ฝรั่งเศสแท้ๆนะครับ เพราะว่าทวีให้คนไทยทานง่ายขึ้นหน่อยไม่งั้นจะเลี่ยนเกินไป มีทั้งหมดหกคอร์ส
จุรองครับ เป็นกรรเชียงปูนะครับ แน่นๆเลยชิ้นใหญ่มาก นี่นะครับเป็นเซียฟัวกราครับ แล้วก็มีซอสเชอร์รี่ด้วย ซึ่งเชฟบอกว่าเวลาทานก็ต้อง ระวังรสชาติเปรี้ยวๆนิดนึงนะครับ ผมคิดว่ามันตัดเลี่ยนได้อย่างดีเลย ด้านข้างจานนี้ก็เป็นลูกมะเดื่อสดและอบแห้งครับ อร่อยมากครับ เราก็เข้ามาถึงเมนูกันต่อไปกันเลยนะครับ เป็น Morel Mushroom Soup ครับ เป็นเห็ด morel จากประเทศอังกฤษนะครับ เชฟก็ว่ากันอย่างนี้นะ รสชาติก็คือ อร่อยครับ ส่วนตัวผมชอบกินซุปแบบนี้อยู่แล้ว แล้วก็ จะบอกว่าหอยเชลล์ตัวใหญ่มากๆ มากๆจริงๆ เป็นกุ้งนะครับ เสิร์ฟพร้อมกับเส้นโคเซ็ตพาสต้าของฝรั่งเศสครับ แล้วก็ริซอตโต้กับหญ้าฝรั่งครับ ก็รวมๆอร่อย เด้งดึงมากครับ แล้วก็อย่างที่เห็น ก็เป็น signature เลยแหละ จริงๆก็อร่อยทุกจานครับ อันนี้คือเป็น beef Wellington นะครับ แล้วก็เป็ด ย่างอร่อยมากครับ แล้วก็เมนูสุดท้ายก็คือ ของหวานครับ รวมๆแล้วดีมากครับ ต้องไปลองกันนะครับ เชฟก็อารมณ์ดีครับ ทุกอย่างให้สิบเต็มสิบเลยครับ เป็นอกเป็ดย่างนะครับ อร่อยฟิน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย